สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าซึ่งในวันนี้นะคะหญิงจะพาคุณลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาเจอกับรถ Toyota Fortuner อย่างเดียวเลยนะคะซึ่งทุกคันวันนี้เนี่ยเป็นราคาพิเศษทุกคันนะคะรถกระหน่ำ Summer Sale ทุกคันนะคะมีทุกรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 2.4 2.8 TRD ขับ 2 TRD ขับ 4 นะคะมีให้ครบทุกรุ่นเลยไมล์น้อยสุดเนี่ยเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าที่สำคัญทุกคันในวันนี้นะคะมาลดราคาทุกคันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะ คันแรกเลยนะคะคุณลูกค้าเป็นคันนี้เลยค่ะคันนี้เนี่ยเป็นตัว Toyota Fortuner TRD นะคะคันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วคันนี้เป็นปี 2018 แล้วนั่นเองนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนั่นเองนะคะเป็นตัวรุ่น Sigma 4 นะคะ 2.8 TRD Sigma 4 นะคะชุดแต่งเนี่ยมาครบหมดแล้วนะคะมาพร้อมทะเบียนสวยเลยนะคะ 9505 คันนี้นะคะราคาพิเศษนะคะเหลือเพียงแค่ 1,339,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าซึ่งคันนี้เครดิตดีเนี่ยสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะแล้วก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 23,000 24,000 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยรถเยอะมากก็เลยจะไม่ได้เปิดภายในตัวรถให้ดูนะคะสนใจคันไหนเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะเดี๋ยวขอแอบดูเลขไมล์นิดนึงเพราะว่าวันนี้ต้องมีโพยค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าตอนนี้ค่ะที่ร้านนะคะ รถเยอะมากเฉพาะ Fortuner อย่างเดียวเลยนะ Fortuner อย่างเดียวเนี่ย 14-15 คันนะคะคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4 Sigma 4 นั่นเองคันนี้เป็นปี 2020 คันนี้เป็นปี 2020 นะคะคุณลูกค้าสภาพเนี่ยกริบมากนะคะเป็นปี 2020 นั่นเองนะคะคันนี้เนี่ยไมล์ใช้น้อยมากใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นแล้วก็คันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ติดสีเดิมมีประวัติเช็คศูนย์ติดสีเดิมนะคะคันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะแต่ว่าวันนี้นะคะลดราคาลงไปเหลือเพียงแค่ 1,150,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะแล้วก็คันนี้เนี่ยจะผ่อนคร่าวๆอยู่ประมาณ 20,000 21,000 นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคำนวณที่ 72 งวดทุกคันเลยเนาะในคันถัดไปนะคะเป็นคันนี้เลย คันนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2016 2.8 Sigma 4 นะคะ นี่เลยคันนี้เนี่ยหล่อมากเพราะว่ามีแต่งแม็กมานะคะแล้วก็มีแต่งในส่วนของตัวช่วงล่างมาหมดแล้วนะคะ แต่งแม็กมาแต่งช่วงล่างมาครบหมดเลยนะคะ ขับเนี่ยต้องบอกว่ายึดเกาะถนนดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาแต่งมาหมดแล้วนะ คันนี้นี่ใครหาอยู่นะคะ มาจับจองได้เลยเป็น 2.8 Sigma 4 นะคะ เป็น 2.8 Sigma 4 คันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2016 ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,099,000 บาทนะคะ วันนี้มาเจอกับหญิงนะคะ ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่1,049,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถสวยๆ แต่งครบๆไปแบบนี้เลย สีดำเป็นสียอดนิยมด้วยนะคะ แล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 19,000ถึงประมาณ 20,000 นั่นเองนะคะคำนวณที่ 72 งวดเนาะ เรา 3 คันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ 3 คันไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปชมคันที่ 4 กันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมี 10 กว่าคันเลยนะ ก็เลยจะไม่ได้เปิดภายในตัวรถให้ดูนะคะ สนใจคันไหน สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ เดี๋ยวขอแอบดู คันนี้นะคะเป็นตัว TRD เช่นกันนะคะ คันนี้เป็น TRD คันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 แล้วนั่นเองนะคะ เป็น TRD 2018 แล้วนั่นเองนะคะ สีขาวยอดนิยมนะคะ เป็นสีขาวยอดนิยมหลังคา Black Top คันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่น Sigma 4 นั่นเองนะคะ เป็นตัวรุ่น Sigma 4 นั่นเอง คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโล มีประวัติเช็คศูนย์นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคุณลูกค้าอยากให้มาชมใกล้ๆ คันนี้มีติดฟิล์มกันมาทางรอบคันเลยนะคะ ก็คือติดมาหลายหมื่นบาทอยู่เห็นไหมคะ รอยตะเข็บตรงนี้ก็คือติดฟิล์มมาทั้งคันเลยนะ รถติดสีเดิมไม่เคยทำสีนะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,359,000 บาทเท่านั้น ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโล เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ 2.8 TRD Sigma 4 ไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโล คันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 24,000 25,000 นั่นเองนะคะ ไปชมคันถัดไปเลย เดี๋ยวเราเดินหาก่อน เป็นคันนี้เลยเนาะ คันนี้เนี่ยเป็น 2.4V นะคะ 2.4V ปี 2018 คันนี้เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนั่นเอง เป็นรุ่นโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ สวยมากนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่าไม่ชอบในส่วนของตัวรุ่น TRD นะคะ ก็มาดูเป็นคันนี้ได้เหมือนกันนะ คันนี้เป็นรุ่น 2.4V นะคะ Sigma 4 เอ้ยขออภัยค่ะ เป็น 2.4V ปี 2018 นะคะ 2.4V ปี 2018 คันนี้เนี่ยไมล์ใช้น้อยมาก ใช้ไปเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ใช้ไปเพียงแค่ 40,000 กิโล เป็นตัวโฉม Minor Change ด้วย ไมล์น้อย 40,000 โล มีประวัติเช็คศูนย์ พร้อมทะเบียนสวยด้วย 1202 นะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะ อยู่ที่ 1,159,000 บาทนะคะ วันนี้รถพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ 1,129,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ เราไปชมคันถัดไปนะคะ คันถัดไปนะคะ เป็นคันไหนก่อนดี เป็นคันนี้เนาะ คันนี้เป็นสีขาว สีขาวเนี่ยเป็นคันนี้นะคะ เป็น Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 คันนี้เนี่ยเป็นปี 2017 นะคะ เป็นปี 2017 เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อน เป็นปี 2017 นะคะ นี่เลยตัวรถสวยมาก ตัวรถสวยมากนะคะ ใครหาอยู่เนี่ยก็เข้ามาดูได้เลยนะ เพราะว่า Fortuner ที่ร้านเนี่ยเยอะมากๆ เยอะของเยอะของเยอะมากๆนะคะ ใครหาโฉมนี้อยู่นี่จบแน่นอนนะคะ คันนี้เนี่ยรถสภาพป้ายแดงเลยนะคุณลูกค้า เพราะว่าคันนี้เนี่ยไมล์ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 20,000 กิโล ขออภัยค่ะ คันนี้เป็น Sigma 4 ด้วย คันนี้เป็น Sigma 4 นะคะ เดี๋ยวนะ 2.8 Sigma 4 นะคะ หลายคันเราก็อาจจะมีสับสนบ้างเล็กน้อยเนาะ คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยสภาพป้ายแดงเพราะว่ารถใช้ไปเพียงแค่ 20,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า สภาพกริบมากๆ แล้วก็คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,239,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิงเนี่ยราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้แคปตัวเลขทะเบียนมาได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงส่งรายละเอียดตัวรถให้ดูเพิ่มเติมนะคะ นี่เลยลืมบอกคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆเนาะ ถัดมาคันนี้นะคะเป็นสีเทา สีเทาดำนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ สภาพกริบมากมีประวัติเช็คศูนย์หมดนะ ไมล์เพียงแค่ประมาณ 4-5 หมื่นโลนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว 2.4 Sigma 4 นะคะ 2.4 Sigma 4 เป็นปี 2019 นั่นเอง คันนี้เนี่ยไมล์เพียงแค่ 50,000 โลนะ เป็นรถติดสีเดิม ได้ยางใหม่นะ แล้วก็เห็นไหมคะ เขาก็จะมีในส่วนของตัว โครเมียมอะไรเงี้ยครอบมาด้วยเป็นสีเทานะ ไมล์เพียงแค่ 50,000 โล คันนี้นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะ วันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,149,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า และคุณลูกค้าที่เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์เราก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 20,000 ต้นๆ นั่นเองเดี๋ยวเราไปชมคันด้านหน้าเป็น TRD สีดำนะ เป็น TRD สีดำซึ่งเป็นรุ่นที่ถือว่าหายากเลยนะ ปกติ TRD ที่เราเจอเนี่ยจะเป็นสีขาวหลังคา black top เนาะ แต่ว่าคันนี้มาเป็น สีดำ เป็นสีดำนะคะ สีหายากเลย คันนี้เป็นปี 2017 นะ เป็นตัว 2.8 TRD นะคะ 2.8 TRD นะ สภาพสวยมาก นี่เลย เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนเลยนะคะ ให้ดูรอบคันก่อนเลย สีดำนี้เป็นสีหายากนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเจอสีขาวง่ายกว่านะคะ เจอสีขาวง่ายกว่านะ นี่เลยค่ะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด คันนี้เป็น TRD แท้นะ ไม่ใช่แต่งนะคะ ไม่ใช่แต่ง เป็น TRD แท้เลย แล้วก็คันนี้นะคะ คุณลูกค้าราคาปกตินะ อยู่ที่ 1,239,000 บาทนะคะ แต่วันนี้มาเจอหญิงเนี่ย คันนี้เป็นราคาพิเศษเช่นกันนะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ 1,199,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์แล้วก็จะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 20,000 ต้นๆเหมือนเดิมนะ นี่เลยสภาพสวยมากกริบมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคันถัดไปคันนี้เป็น TRD เหมือนกัน คันนี้เป็น TRD เหมือนกันนะคะ คันนี้เป็น 2.8 คันนี้เป็นโฉม minor change แล้วนะ คันนี้เป็นโฉม minor change แล้ว เดี๋ยวให้ดูสภาพรถก่อน นี่เลยสภาพกริบมากนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นปี 2018 เป็นปี 2018 นั่นเอง สภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยนะ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 70,000 กิโลนะคะ รถใช้น้อยใช้ไปเพียงแค่ 70,000 กิโลนี่ มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ ซื้อรถกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าเรารับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็เรื่องของตัวเลขไมล์ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็น TRD ตัวแต่ง TRD มาครบหมด เพราะว่าเขาเป็นสเปคเดิมๆที่ออกมาจากทางโรงงานเลยนะ คันนี้ไมล์ 70,000 กิโลแล้วก็ได้ยางเป็นยางใหม่ด้วย เดี๋ยวให้ดูปียางแป๊บหนึ่ง ให้ดูปียางก่อนนะคะ คันนี้เป็นปียางเนี่ยเป็นปี 2020 เลยนะ ใครเอาไปใช้เนี่ยใช้ได้ยาวๆเลย คันนี้เป็น 2.8 TRD ปี 2018 เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะคะคุณลูกค้า คันนี้ราคาปกติอยู่ที่ 1,320,000 วันนี้มาเจอหญิงนะคะ คันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 1,280,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์นะ แล้วก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 23,000 เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า 23,000 เท่านั้นนะ คันนี้เนี่ยรถใช้น้อยเลย มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ แล้วก็เป็นตัวรุ่นท็อปเลยนะ 2.8 TRD เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปดีกว่า เรายังเหลืออีกหลายคันนะคะ เรายังเหลืออีกหลายคันเลยนะ ใครหารุ่นไหนอยู่เนี่ยเข้ามาดูที่นี่ได้เลย รับรองว่าคุณได้ Toyota Fortuner กลับบ้านแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเตรียมสต็อกไว้สำหรับรองรับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้นะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ตามของประเทศไทยก็ซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเลยนะ นี่เลย เดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลดำ คือถ้าเวลาโดนแดดเนี่ยมันอาจจะออกเป็นเหลื่อมๆน้ำตาลหน่อยนะคะ แต่ว่าภายเวลาจอดในร่มๆเนี่ยเขาก็จะออกเป็นเฉดดำหน่อยนะ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2016 นะคะ เป็นตัวรุ่น 2.8 Sigma 4 นะคะ เป็นปี 2016 รถเป็นไมล์แท้ๆเหมือนเดิมนะคะ รับประกันเรื่องของไมล์แท้นะ รถมีประวัติเช็คศูนย์นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวยางใหม่ด้วยเนาะ นี่เลย รถเป็นสีน้ำตาลนะคะ คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่1,099,000 บาทนะคะ วันนี้มาเจอหญิงเนี่ยก็ต้องเป็นราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ 1,049,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ 20,000 บาทกับประมาณสัก 100 ประมาณนั้นนะคร่าวๆ เดี๋ยวเราเดินพาเดินหา Fortuner กันก่อนนะคะ ตอนนี้ Fortuner ที่ร้านเดี๋ยวต้องดูว่ามีจอดตรงนี้ด้วย นี่เลยค่ะ คันถัดมาเป็นสีขาวคันนี้เลย มีครอบโครเมียมมาหมดแล้วนะไฟเนี่ย ไฟมีครอบโครเมียมมีแต่งมาอยู่นะ นี่เลย ให้ดูก่อนเลยนะคะ จะให้เดินวนรอบรถก่อน ให้เดินวนรอบรถก่อนนะ คันนี้เนี่ยพิเศษมากคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็น 2.4V นะคะ ปี 2016 เห็นไหมคะ ก็มีแต่งในส่วนของตัวโครเมียมมา ไม่ว่าจะเป็นมือจับรอบตัวอะไรพวกนี้มีมาครบหมดเลยนะ 2.4V ปี 2016 แต่ว่าคันนี้พิเศษสุดเพราะว่าคันนี้นะ ไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นคุณลูกค้า ฟังไม่ผิดเลยค่ะ คันนี้เนี่ยสภาพป้ายแดงเลย เพราะว่าไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นคุณลูกค้า คือต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มมากนะ คันนี้เป็น 2.4V ปี 2016 ไมล์แท้เพียง 10,000 กิโล มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลย รถติดสีเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใด ๆนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใด ๆนะคะ รับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทุกกรณีนะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกตินะอยู่ที่ 1,049,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านี่เลย ก็จะผ่อนคันนี้เนี่ย72งวดก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายเนาะหมื่นปลาย20,000อะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลย แต่ถ้าคุณลูกค้าที่มีเงินดาวน์เพิ่มนะคะ ก็จะทุกคันเนี่ยก็จะผ่อนถูกลงกว่า rate ที่หญิงแจ้งนะ rate ที่หญิงแจ้งเนี่ยเป็น rate ที่หญิงคำนวณจากยอดเต็มก่อนนะคะ นี่เลยสภาพสวยๆไม่หมื่นโลนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันดีกว่า เรายังเหลืออยู่อีกกี่คันดีเนี่ย เสียงเริ่มแหบนะคะ 3 คันนะ ตอนนี้ คันถัดมา คันนี้เนี่ยเข้ามาสดๆร้อนๆนะ ให้ดูสีเดิมก่อนเลย คือคันนี้เพิ่งเข้ามาจอดได้ยังไม่ถึง1ชั่วโมง คันนี้เข้ามาจอดยังไม่ถึง1ชั่วโมงนะ ยังไม่มีการล้าง ยังไม่มีการใด ๆ แต่คันนี้ไม่ได้ให้ทะเบียนนะคะ คุณลูกค้า คันนี้ไม่ได้ให้ทะเบียนนะ ให้ดูก่อน คันนี้ติดสีเดิม เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์นะ แต่ว่าไม่ได้ให้ทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเจ้าของเดิมเขาเอาทะเบียนกลับนะ มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ คันนี้เนี่ย ราคาพิเศษเลยนะ คันนี้ราคาพิเศษเลย เป็นปีลืมบอกรุ่น คันนี้เป็น 2.4 2.4V นะคะ ปี 2016 2.4V ปี 2016 นะคะ และก็คันนี้นะ ราคาพิเศษเพียงแค่ 968,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้า เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายๆเนาะ หมื่นปลายๆก็จะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ นี่เลย คันถัดมา เป็นสีดำ เป็นสีดำนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมทะเบียนสวยเลย 499 499 นะคะ ทะเบียนสวยเลย คันนี้เนี่ยเป็น 2.4V ปี 2018 นะคะ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 40,000 กิโล เป็นตัวรุ่นโฉม Minor Change แล้วนะคะ เป็นตัวรุ่นโฉม Minor Change แล้วนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยให้พร้อมทะเบียนสวยเลยนะ 499 พร้อมทะเบียนสวยเลยนะคะ ใครได้ไปเนี่ยคุ้มสุดๆเลย คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,159,000 บาทนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาเจอกับหญิงนะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ 1,119,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะ เราก็จะผ่อนอยู่แค่ประมาณแบบหมื่นปลายๆ20,000อะไรประมาณเนี้ย72 งวดนะคะหมื่นปลายๆ20,000นะ นี่เลยพร้อมทะเบียนสวยนะ สีดำยอดนิยม อย่างที่หญิงแจ้งนะคะว่ามาดูรถ Fortuner โฉมนี้กับที่ร้านเราเนี่ยรับรองจบแน่นอน เพราะว่า มีให้เลือกจริงๆต้องบอกว่ามากกว่า1โหลใช่ไหม เพราะตอนนี้เรามีเกิน1โหลนะคะ มาเลือกสรรกันได้เลย คันสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ คันสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner นะคะ คันนี้เป็นนี่เลยเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน คันนี้มาพร้อมทะเบียน พร้อมทะเบียนสวยเช่นกันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นพร้อมทะเบียนสวยเช่นกันนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่น 2.4V นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 2.4V ปี 2019 นั่นเอง 2.4V ปี 2019 นะคะ คันนี้เนี่ยไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 70,000 กิโลนะคะคุณลูกค้า และคันนี้เนี่ยก็มีแต่งแม็กแล้วก็เป็นตัวยางใหม่ด้วยนะคะ ไมล์แท้เพียง 70,000 กิโล มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ นี่เลย นี่เลยนะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะคะคุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิงเนี่ยก็ต้องเป็นราคาพิเศษนะ วันนี้ราคานี้นะคะ ขายในราคาเพียงแค่ 1,149,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถสวยๆ ไมล์เพียงแค่ 70,000 โล รถติดสีเดิมนะคะแล้วก็ได้แม็กพร้อมยางใหม่ไปเลยนะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 1,149,000 บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ 20,000 ถึง 21,000 นะคะ อันนี้ก็คือคำนวณที่ฟรีดาวน์แล้วก็ 72 งวดเนาะ เดี๋ยวแอบหายใจนิดนึง <laughs> เพราะว่า หลายๆคันแล้วเราหายใจไม่ทันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ เป็นรถ Toyota Fortuner New เขาเรียกว่า New Fortuner เนอะก็คือตอนนี้ที่ร้านเนี่ยมีประมาณ 14 คันนะคะ 14-15 คันเลยนะ ก็คือท่านไหนสนใจรุ่นไหนยังไงเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะคะ ส่วนคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยสามารถดูแล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วก็สามารถโอนมัดจำมาเพื่อล็อกรถคันนั้นไว้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็ซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมนะคะ และรถทุกคันในร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานะคะรับประกันในเรื่องของตัวถัง ชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็เรื่องของตัวเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็อย่าลืมนะก่อนจากลากันไปในวันนี้นะคะ คุณลูกค้าที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย